สถานศึกษานี้มีมานาน รากฐานบ้านโป่งราชบุรี วัดมาบแคแน่วแน่แผ่ความดี ทรงคุณค่าสถาบันนี้ที่ผูกพัน
ส่งเสริมพัฒนาทุกด้าน บริหารวางแนวทางอย่างแข็งขัน การเรียนดีวินัยเด่นเป็นสำคัญ กีฬานั้นการแรงไม่เกรงใคร กิจกรรม น้ำชุมชน ฝึกฝนเต็มที่ เทคโนโลยีก้าวไกลร่วมสมัย คุณธรรมสูงล้ำค่าน้ำใจ ขอเทิดทูนวัดมาบแคไว้ในชีวิต พวกเราภูมิใจในสถาบัน
จะยึดมั่นด้วยรักในศักดิ์ศรี
คงคุณค่ามั่นคงในความดี
ให้โรงเรียนวัดมาบแคขจรไกล สถานศึกษานี้มีมานาน รากฐานบ้านโป่งราชบุรี วัดมาบแคแน่วแน่แผ่ความดี ทรงคุณค่าสถาบันนี้ที่ผูกพัน
ส่งเสริมพัฒนาทุกด้าน บริหารวางแนวทางอย่างแข็งขัน การเรียนดีวินัยเด่นเป็นสำคัญ กีฬานั้นการแรงไม่เกรงใคร กิจกรรม น้ำชุมชน ฝึกฝนเต็มที่ เทคโนโลยีก้าวไกลร่วมสมัย คุณธรรมสูงล้ำค่าน้ำใจ ขอเทิดทูนวัดมาบแคไว้ในชีวิต พวกเราภูมิใจในสถาบัน
จะยึดมั่นด้วยรักในศักดิ์ศรี
คงคุณค่ามั่นคงในความดี
ให้โรงเรียนวัดมาบแคขจรไกล สถานศึกษานี้มีมานาน รากฐานบ้านโป่งราชบุรี วัดมาบแคแน่วแน่แผ่ความดี ทรงคุณค่าสถาบันนี้ที่ผูกพัน
ส่งเสริมพัฒนาทุกด้าน บริหารวางแนวทางอย่างแข็งขัน การเรียนดีวินัยเด่นเป็นสำคัญ กีฬานั้นการแรงไม่แข่งใคร กิจกรรม นำชุมชน ฝึกฝนเต็มที่ เทคโนโลยีก้าวไกลร่วมสมัย คุณธรรมสูงล้ำค่าน้ำใจ ขอเทิดทูนวัดมาบแคไว้ในชีวิต พวกเราภูมิใจในสถาบัน
จะยึดมั่นด้วยรักในศักดิ์ศรี
คงคุณค่ามั่นคงในความดี ให้โรงเรียนวัดมาบแคขจรไกล
สถานศึกษานี้มีมานาน รากฐานบ้านโป่งราชบุรี วัดมาบแคแน่วแน่แผ่ความดี ทรงคุณค่าสถาบันนี้ที่ผูกพัน
ส่งเสริมพัฒนาทุกด้าน บริหารวางแนวทางอย่างแข็งขัน การเรียนดีวินัยเด่นเป็นสำคัญ กีฬานั้นการแรงไม่แข่งใคร กิจกรรม นำชุมชน ฝึกฝนเต็มที่ เทคโนโลยีก้าวไกลร่วมสมัย คุณธรรมสูงล้ำค่าน้ำใจ ขอเทิดทูนวัดมาบแคไว้ในชีวิต พวกเราภูมิใจในสถาบัน
จะยึดมั่นด้วยรักในศักดิ์
คงคุณค่ามั่นคงในความดี ให้โรงเรียนวัดมาบแคขจรไกล
ให้โรงเรียนวัดมาบแคขจรไกล สถานศึกษานี้มีมานาน รากฐานบ้านโป่งราชบุรี วัดมาบแคแน่วแน่แผ่ความดี
ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสักการ บูรพาคณาจารย์ ผู้กอบเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน
โอเคไป น้องภูหยุดก่อน น้องเฟิร์สหยุดก่อนนะคู่นี้มาลูกมา โอเค
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้
น้องเฟิร์สมาลูก
อบ
โอเค
รมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์ที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องและทูลเอาไว้เหนือกล้า ท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะ
เน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครู
ปฏิญาณตน เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย ของโรงเรียน เรานักเรียน จะต้องไม่ทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเอง และผู้อื่น
รพคุณท่าน
วางไว้ก่อนลูก นะฟังคุณครูนะ วางลูกพนมมือ วางไว้ก่อนลูก ค่ะ ตั้งใจเรียนนะ นะคะฟังคุณครู ยกเว้น ฟังคุณครูตั้งใจเรียน ผู้คนชื่นชมเชิดชู ครูท่านผู้ช่วย ตั้งแต่รู้ผิดในชีวิตให้สุขใส ที่รู้
เลิศรางวัลความคิดสร้างสรรค์นะคะ ได้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ชนะเลิศ ความสวยงามได้แก่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ พานของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ มาในคอนเซ็ปต์ ความรู้นะคะ เปรียบเสมือนดอกบัวที่กำลัง เบ่งบาน
ดอกเข็ม ดอกเข็มหมายถึงอะไร ความเฉียบแหลมเหมือนดังกับอะไรของเข็มคะ เข็มหมุด ดอกเข็มเขาจะมีลักษณะเป็นยอดแหลมใช่ไหมคะ นั่นก็เปรียบเหมือนความเฉียบแหลมในปัญญาของมนุษย์ทุกคนนะคะ มีดอกรัก มีดอกเข็ม แล้วมีดอกอะไรคะ ดอกมะเขือหมายถึงอะไร หมายถึงอะไรคะ เคยไปสังเกตดอกมะเขือไหมว่ามีลักษณะอย่างไร ดอกมะเขือมีลักษณะอย่างไรคะ ชูขึ้นหรืออ่อน อ่อนน้อมลงใช่ไหมคะ อ่อนน้อมถ่อมตนครูนะคะ เป็นวันที่นักเรียนได้อะไรคะ ได้ตั้งใจ มอบตัวมาเป็นศิษย์ของคุณครูทุกคน และคุณครูทุกคนก็ยินดีรับนักเรียนทุกคนเป็นลูกศิษย์อย่างเต็มตัวและก็ถูกต้องสมบูรณ์นะคะ ยังไม่
แน่วแน่ในความดี ทรงคุณค่าสถาบันนี้ที่ผูกพัน ส่งเสริมพัฒนาทุกด้าน บริหารวางแนวทางอย่างแข็งขัน การเรียนดีวินัยเด่นเป็นสำคัญ กีฬานั้นกล้าแข่งไม่เกรงใคร กิจกรรมนำชุมชนฝึกฝนเต็มที่ เทคโนโลยีก้าวไกลร่วมสมัย คุณธรรมสูงค่าล้ำน้ำใจ ขอเทิดทูนสถาบันไว้ในชีวิต
ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชาเวทิตา อีกวิริยะพา คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ มาตราเคารพคุณ